ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะ พบพ้อพบเจอครับมื้อนี้อยู่ตลาดนัดบ้านห้วยฝายครับอำเภอตะการจังหวัดอุบลเนาะ มีทุกเสาร์ครับ มีทุกเสาร์มีทุกเสาร์ เมื่อกัดแต่เช้าดึกเนาะยังบ่ทันมีมาปานใด สายๆพุ่นละ เดี๋ยวพาเบิ่งอัปเดตเบิ่งสนามเนาะเบิ่งราคาพร้อม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่เนาะเจ้าบาทละโคมแม่ลูก คนห้องเจ้าบาท
ลูก42,000
42,000 ลูกแม่
แม่มันม่านจะออกเลย
แม่กับม่าน
ใกล้จะออกอ่ะ
ห้อย
สม KF31
เคสม KF31 ซื้อสองแถมหนึ่ง
ซื้อสองได้สาม
ซื้อสองแถมหนึ่งได้สามตัวเนาะเออได้สามโอ้ แม่ม่านแม่ม่านใกล้จะออกแล้วว่าสันเป็นว่า แม่มันเศร้าแปดกันแยก ต่อเบิ่งครับต่อเบิ่ง ตลาดบ้านห้วยฝายครับอำเภอตะการจังหวัดอุบลครับ บริเวณรอบสนามเนาะมีสองฝั่งครับฝั่งพุ่นก็มีครับ พ่อควายตัวละจักบาทพ่อ
ตัวละ30,000กว่าลูก
ตัวละ30,000กว่านี่แดงๆนี่จักบาทพ่อนี่
33,000
33,000งัวเถือกควายเถือกบ่แม่พ่อนี่
กล้วยแม่กล้วยแม่ลูกกล้วยแม่ว่ากระเบื้องในที่หินก็มีอยู่
โอ้ควายแม่เนาะควายแม่เนาะ
กระเบื้องในที่หินก็มีอยู่โอ้ย
ใส่หีมัน
นั่นเลยนี่นั่นนั่นโอ้ย
ใส่หีมันสี่ให้เบิ่งได้เป็นหยัง
นี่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 
เอาเบิ่งเด้อสนุกสนานครับ ตลาดโคกระบือบ้านห้วยฝายครับอำเภอตะการจังหวัดอุบล สนุกเฮฮาแต่เช้าแต่เดึก หน้าประตูทางเขาครับ ด้านเก็บเงินเนาะตัวละ20 บาท รถก็เริ่มทยอยเขาอยู่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอัปเดตเบื้องข้างในตลาดเลย นายหอยก็มีด้วยครับนายหอยครับ มีพอสมควรนายหอยเฮาก็ได้นายหอยน้อยนายหอยใหญ่ ตื่นเด็กครับ ตื่นเด็กกินสวย อัปเดตราคาอัปเดตราคาเบิ่งนายหอยสายจับครับสายจับเฮา ราคาลงงัวเนาะ ง้อแม่รับไปเลยแม่เล่นี่20,000โอ้ยแม่เล่20,000ครับ20,000
โอ้ ขายเหลืองบ่ถึงเลย
มันจอยนะครับมันจอย แม่ลูกโคมนี่เจ้าบาทครับ เปิดอยู่ที่เจ้าบาทเพิ่นต่อกันอยู่บ่ อ๋อเพิ่นต่อราคากันอยู่ ห้องไว้ไรปันใด
24,000
24,000แม่ลูก บรรยากาศเท่าเนาะ ว่าผูเจ้าบาทนี่ ผูเจ้า 16,500ราคาเปิด16,500ครับ มีราคาขายอยู่ อ่ะเริ่ม ซ้ายแล้วงัวก็เริ่มมีทยอยเข้ามาแล้วเนาะ ตลาดนัดบ้านห้วยฝายนะครับ มีทุกเสาร์ครับ กับเขาก็มีงัวก็มี
เฮ็ดกองๆอยู่ว่ะ ถามยายแล้วที่ ไอ้ขายจังหวัดบ่ สีหยังเนาะ สีหาได้อยู่อ่ะ
4,800
ตลาดบ้านห้วยฝายครับมีเวียดครับเวียดมาขายงัวนำนี่
เบียดมาขายงอขายงอทุก
เวียดขายงัว ตัวเท่าไรครับนี่
ว่านำคนไทยแล้วว่ายาก
ตัวเท่าไร
ไปต่อเวียดเลยเนี่ย
ตัวเท่าไรครับ
เวียดเอา 2,500ได้บ่เนี่ย
แกไปได้
ครับได้
ไอ้คนว่าน้ำคนชื่อน้ำคนไทยก็ชื่อว่าได้ช้ำนี่2,500เนี่ยเขายอมแล้ว
น่ะ
เดี๋ยว
ยอมแล้ว
เวียดขายของแพง
ไม่คนไทยเว่ายากขายของเฟงต่อไม่ได้
อ้าว
เวียดคนนี้ใจเงินสดเนี่ย
เธอถามราคาเท่าไรเพิ่นถามน่ะขาย
4,800นานต่อละ4,700
4,700
เออ
ซื้อเอาไปยังเนี่ยเอาไปกินไก่น้อยบ่
เอาไปกินอัน งูหลวง เออเอาเลยสุดๆไปเลย
สุดๆเอาต่อเบิ้งครับต่อเบิ้ง
เอาเลย เร็วๆราคาเท่าไหร่รู้เร็ว ขายเอาเลย
ซื้อเท่าไรซื้อสุดๆต่อเวียดเลยครับต่อเวียดเลย
เราเครียดเรา โคตรกินยาก็เป็นเนี่ย
สีสันตลาดบ้านห้วยฝายเด้อครับเด้อ
ตลาดเป็นรถไฟ
เฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานครับ
เบียดมาขายงัวในตัวละ 4,800เนี่ยนานต่อละ
มีเวีย ดองค์หนึ่งครับเวียดองค์หนึ่งมาขายงัวน้อยตัวหนึ่งนี่
ผมจีบโรงแรมเวียด
เพิ่นมาท่านได้ขายอยู่นี่มาซื้อให้เพิ่นนะ
เออพ่อใหญ่เพิ่นใหญ่ที่อัน
บรรยากาศท้ายสนาม โฮมแต่ บรรยากาศโฮมแต่ งามบรรยากาศสนามอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ง่วงบ่หลายครับมื้อนี้ง่วงบ่หลาย เบิ่งแล้วโดยรวมแล้วง่วงบ่หลาย แพ็คคูรอจักบาทครับนี่ คูรอนี่
ตัวละ500
ฮะ
ตัวละ15,000
ตัวละ15,000ตัวละ15,000ครับ ราคาเปิดอยู่ที่ตัวละ500 10,500 ง้อปูด้วยครับเด้อ จำปาครับแดงจำปาแดงครับ เลี้ยงแดงเลี้ยงแดง ต่อรองได้ สายรอสายเลี้ยงเนาะ
งัวรองัวรอ
ฟังนี่ บรรยากาศสีสันยามเช้าครับโอ้ดีหลายบรรยากาศฝนบ่ตก บรรยากาศทางเขาเนาะโอ้ในหอยหน่อยเขาจับงัวตัวน่ะ เก่งงัวจับงัว สีสันยามมื้อเช้านะครับเนาะ มีพอสมควร ขายล่ะ แต่ว่าหลายปานใดเนาะมีพอได้เหลือกได้ซื้อได้หากันอยู่สายเนื้อสายเลี้ยงสายเคียงเนาะ ก็ซื้อเลือกสมมาหาครับ ตลาดมีทุกวันเสาร์ด้วยครับ มีทุกวันเสาร์ มันเป็นหยังยายเลยนี่เนาะ
นั่นน่ะเธอเกียร์
8,500ครับ8,500ซื่อๆบ่ฮอดหมื่นเด้อ8,500ซื่อๆ ง้อปู บรรยากาศศูนย์การค้าตลาดซื้อขายโคกระบือเฮาเนาะ ก็สายเหนือมันก็พอมีอยู่สายเลี้ยงก็หลายครับ มาเลือกซื้อเลือกชมเลือกหากันครับ หลายราคาหลายตัวเลือกครับ อันนี้สายรอครับโซนสายงัวรอเฮา เท่าไหร่พ่อนี่
20,000ครับ
20,000 ราคาเปิดอยู่ที่20,000ครับ
มันซื้อหัวหน้าไก่มาเบิ่ง
ต่อเบิ่งครับต่อเบิ่งครับมีแต่ตัวงามๆครับ งัวรอครับสายรอเฮา งัวแม่งามก็มีแม่สาวหน่อยงามๆก็มี
การไปเบิ่ง
สายรอสายขุนสายเลี้ยงเฮา
ลงสู่ละมา
ฟาร์มเนาะ อนาคต ข้างหน้าใหญ่ๆ KFCY เลือกกันเบิ่งครับ เลือกส้มเลือกหากันเบิ่งครับ ผู้มันซื้อเลี้ยงก็มีเด้อ ตลาดนัดบ้านห้วยฝายเด้อครับเด้อ
เลี้ยงเขาเลี้ยงเขา